Gamescom Asia x Thailand Game Show ผนึกกำลังเพื่อสร้างงานเกมระดับโลกใจกลางกรุงเทพ เปิดหน้าประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ของอุตสาหกรรมเกมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อสองงานเกมยักษ์ใหญ่อย่าง Gamescom Asia สุดยอดแพลตฟอร์มธุรกิจเกม ผนึกกำลังครั้งสำคัญกับงานเกมระดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Thailand Game Show ร่วมสร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่เพื่อมอบประสบการณ์เกมที่หลากหลายและทรงพลังที่สุดแห่งภูมิภาคในงาน Gamescom Asia x Thailand Game Show ภายใต้คอนเซปต์ World of Gaming ที่จะพาทุกคนพุ่งสู่โลกแห่งเกม ปลดล็อกทุกประสบการณ์เกมแบบสุดขีด กับมหกรรมเกมระดับโลกใจกลางกรุงเทพ แบ่งออกเป็น สอง โซนเพื่อตอบโจทย์ทุกมิติของอุตสาหกรรมเกม ประกอบด้วยโซนความบันเทิง จัดแสดงเกมสุดมันสำหรับบุคคลทั่วไป ครอบคลุมทั้งเกม เทคโนโลยี e-sport และ Pop Culture ที่เต็มทุกรูปแบบ ในปีนี้โซนความบันเทิงพิเศษกว่าปีที่ผ่านมา เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปท่องโลกแห่งเกมไปพร้อมกันได้ตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ในโซนธุรกิจที่ Plenary Hall ชั้น หนึ่ง และวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคม ในโซนความบันเทิงและจัดแสดงเกม Exhibition Hall สองถึงสี่ ชั้น จี ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ความพิเศษปีนี้คือโลกมาหาเราแล้วครับ เราจัดงานมหกรรมเกมในประเทศเนี่ยมาจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เราจัดปีที่ สิบเก้า แล้วก็เป็นครั้งที่ ยี่สิบ แต่ว่าครั้งนี้พิเศษเพราะว่าทางฝั่งของเยอรมนีนะครับก็คือ Gamescom เนี่ยนะครับ โดยผู้จัด Gamescom Asia ได้ย้ายงานจากประเทศสิงคโปร์เนี่ยที่เคยจัดในภูมิภาคเราเนี่ยมาจัดร่วมกันเป็น Gamescom Asia Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า นะครับในคอนเซ็ปต์เรียกว่า World of Gaming ก็คือวงการเกมโลกมาอยู่กับประเทศไทยแล้วนะครับ ฉะนั้นชาวไทยทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมงาน เป็นผู้มาออกบูธนะครับ มาเป็นผู้จัดแสดง เป็นคอสเพลเยอร์ เป็นเกมเมอร์ เป็นทุกๆคนที่เข้ามาใน สี่ วันนี้ของเรานะครับ สิบเจ็ดอ่า สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับ งานแบ่งเป็น สอง ส่วนเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าจะได้เข้ามาเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะให้อุตสาหกรรมเกมโลกมาพบปะกับชาวไทยอย่างเร้าใจที่สุดเท่าที่มีการจัดงานนี้มาในประเทศไทยเลยครับ
การได้ทาง Gamescom มาร่วมด้วยอะค่ะมันต้องมีการขยายพื้นที่การจัดงานเพิ่มด้วยอะไรยังไง
ครับ แน่นอนก็ฝั่งของ บี ทู บี เป็นหลักเลยนะครับ ก็คือการทำธุรกิจกับวงการเกมนะครับ ซึ่งแน่นอนเรื่องนี้ถ้าเราไม่ได้มองในมุมผู้เล่นอย่างเดียวเนี่ยในอุตสาหกรรมเนี่ยยังมีผู้ผลิตอีกมากที่ต้องการเวทีในการแสดงออกผลงานใหม่ แม้ว่าพวกเขายังเล็กนะครับเขายังเป็นเกมอินดี้อยู่ เขายังสามารถที่จะได้พบปะกับ publisher หรือว่านักลงทุนระดับโลกนะครับ ซึ่งทาง โคโลนแมเซ่นะครับโดยคุณประกาศ General Manager เนี่ยได้ทำการ matching นะครับนักธุรกิจและนักลงทุนต่างๆเนี่ยมาที่พื้นที่ในประเทศไทยนะครับฉะนั้นจะมีการจัดงานเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนพื้นที่ใหญ่ที่เราเรียกว่าเป็น บี ทู ซี คือการจัดงานกับกลุ่มเกมเมอร์ผู้สนใจวงการเกมเนี่ยเขาจะจัดที่ห้อง ballroom ของศูนย์ขอไปเดี๋ยวนะ Exhibition โทษที ส่วนการจัดงานแบบ บี ทู ซี เนี่ยนะครับซึ่งเป็นกลุ่มของผู้ชมทั่วไปเนี่ยนะครับก็จะใช้ Exhibition Hall นะฮะสาม Hall นะครับที่อยู่ชั้นล่างสุดเนี่ยของงานเนี่ยเพื่อที่จะเข้ามาสู่โลกของวงการเกม ค่ายเกมยักษ์ใหญ่นะครับมาเต็มไปหมดนะครับนำธงมาโดย Nintendo เลยนะครับก็คือ Synnex นะครับนำพาสิ่งนี้ Nintendo Switch สอง เปิดตัวใช่ไหมครับเราก็มีเกมสนุกๆอีกหลากหลายนะให้เล่นนะครับแล้วฝั่งของทาง บี ทู บี ก็จะใช้ห้อง Plenary นะครับด้านบนนะครับเพื่อจัดการพบปะนักธุรกิจและก็ผู้ผลิตเกมนะใครที่สนใจอยากเป็นส่วนหนึ่งก็ต้องรีบ จองพื้นที่เข้ามานะครับเพื่อจะได้มีบูธแล้วก็มีการแสดงตัวตนนะอย่างชัดเจนในพื้นที่นั้นด้วยครับ
ที่มองว่าการร่วมมือกันครั้งนี้ค่ะมันสะท้อนอะไรให้กับคนไทยได้เห็นบ้างถึงศักยภาพตลาดเกมในประเทศไทยของบ้านเรา
นี่ สะท้อนว่าวงการเกมไทยเซ็กซี่นะต้องเรื่องนี้เนี่ยต้องให้พี่ปืนนะครับคุณวิรดิตได้พูดถึงวงการเกมว่าที่ผ่านมาเนี่ยโลกเขามองไทยยังไง
ครับ คืออุตสาหกรรมสร้างสรรค์บ้านเราเนี่ย จริงๆบอกต่างชาติเนี่ยเขาให้ความยอมรับเรามานานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมด้านเอเจนซี่ด้านโฆษณา จริง ๆ วันนี้โลกคอนเทนต์เองคนต่างชาติเองก็เริ่มมองมาเมืองไทยเป็นหนึ่งใน hub ใหญ่ในการสร้างคอนเทนต์นะครับ
อืม
เกมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่จริง ๆ แล้วใหญ่กว่าอุตสาหกรรมคอนเทนต์ซะด้วยซ้ำนะครับ
อืม
ซึ่ง ถ้าเราเมื่อก่อนเราเป็นแค่ผู้บริโภคที่ดีเนี่ย ผมอยากจะชวนเชิญชวนทุกคนให้เป็นผู้สร้างที่ดีด้วย
อืม
การใหญ่ที่ต้นน้ำยังไงก็ใหญ่กว่า
อืม
นะครับ เพราะการเป็นผู้บริโภคเราก็แค่เป็นคนแค่บริโภค
อืม
นะครับ แล้วการที่เราจะเอาคนระดับ มือสร้างเกมใหญ่ ๆ ของโลกเนี่ยมาพูดและเสวนาในเมืองไทยเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดประกายเล็ก ๆ ในการสร้างและสร้างไอเดียใหม่ๆ ให้กับเกม Publisher หรือ Developer ของเกมในเมืองไทยเนี่ยสร้างเกมต่อยอดไประดับโลกได้นะครับ อันนี้เป็นจุดเป้าหมายหลักของ Thailand Game Show Gamescom Asia Thailand Game Show ปีนี้เลย
อืม
นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยต้องบอกเราแข็งมากในมุมของผู้บริโภคมาหลายสิบปีละเป็นสิบปีแล้ว การที่เอาทางด้านโซนธุรกิจเข้ามาเนี่ยเพราะเราอยากจะให้มันมีการเกิด matching ของธุรกิจนะครับ การได้ฟังคนที่เขาสำเร็จแล้วสร้างสรรค์ต่อไปและ เราก็หวังว่าอย่างที่ว่า เด็กคนหนึ่งหรือเกมสตูดิโอเล็กๆ อันนึงเนี่ยจะสามารถสร้างเกมที่เป็นระดับ Triple A ได้ในอนาคตอันใกล้ครับให้ประเทศไทย
ใช่เลย
ครับ
เรียกได้ว่าคนที่ สร้างเกมก็คือห้ามพลาดสำหรับงานในครั้งนี้เลยค่ะ
โอ้โห ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนต้องมาฮะบอกเลยทั้งประเทศไทยเลยนะครับ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับ อย่าพลาดเด็ดขาดเพราะว่าที่ผ่านมามันคือความฝันและจินตนาการเบอร์สุดของทุกๆคนที่จะได้มาเฉลิมฉลองนะฮะทั้งวาระการแข่งขันแล้วก็การเปิดตัวเกมใหม่ด้วยกันนะครับย้ำอีกทีหนึ่ง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด และ สิบเก้า นะครับ โซนของ Exhibition เนี่ยจะเริ่ม สิบเจ็ด นะฮะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เนี่ยที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในเดือนตุลาคมนี้นะครับ เราจะได้มาสนุกสนานกันแน่นอนนะครับนี่อยากให้คุณประกาศเล่าความใหญ่ของ Gamescom ที่จัดที่โคโลนนะซึ่งเยอรมนีเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าต้นแบบของการทำเกมในภูมิภาคยุโรปนะครับ แล้วก็ทำให้ทั่วโลกเนี่ยไปด้วย Let's talking about your Gamescom franchise that you got from Cologne, Germany.
Yeah. So, so Gamescom is the largest gaming event in the world, and uh, when we brought brought it down to, to Singapore many years ago, we we envisioned something big for the region, but really after combining with Thailand Game Show, that vision is finally coming through. So, uh, thank you.
นี่เขาบอกว่าพอมารวมกันแล้วมันก็เลยทำให้ความตั้งใจของเขาเนี่ยมันใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เราได้ร่วมงานครั้งนี้ในระดับโลกนะครับ
ถ้าเกิดคนที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นผู้สร้างเกมหรือประชาชนทั่วไป
ครับ
สามารถไปติดตามข่าวสารหรือว่าเข้าจองบัตรล่วงหน้ายังไงบ้างคะพี่
ครับ เข้าผ่าน สอง เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ gamescomasia dot com นะครับ แล้วก็ thailandgameshow dot com ทั้ง สอง เว็บไซต์นี้จะมีข้อมูลเดียวกันนะแล้วก็เพจก็เป็นช่องทางเดิมที่เราเคยทำกันนะครับ เพจ Thailand Game Show เพจ Online Station นะหรือว่า โอ เอส นะครับ ก็สามารถจะเข้ามาดูเนื้อหาตรงนี้ได้ด้วยนะครับ บี ที แบไต๋ก็จะเป็นอีกหนึ่งสื่อที่เล่าเรื่องนี้นะครับ ฉะนั้นโดยภาพเนี่ย Thailand Game Show จากเดิมที่เป็น local event จัดเฉพาะคนไทยมาดูนะครับ แล้วเราอาจจะเรียกได้ว่าทำขนาดได้ใหญ่ระดับ Southeast Asia เนี่ย ปีนี้เราเรียกได้ว่าเป็น World of Gaming นะครับ หรือว่าการจัดงานระดับโลกที่เรามีความแข็งแกร่งจากบริษัทโคโลนแมสเซ่มาร่วมด้วย ทั้งโชโนลิมิตและทาง True Digital Group เนี่ย ก็จะทำให้งานเนี้ยเป็นระดับเบอร์ต้นของเอเชียได้นะครับ เราก็อยากจะให้ทุกคนร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ มาอยู่ในพื้นที่ที่กว้างใหญ่ของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ทั้งชั้น G floor นะครับด้านล่างนะครับ แล้วก็ไปถึง Plenary ด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยงานจะไม่ได้เป็นมิติแค่นักเล่นเกมเก่งมาประชันกัน และเรามาสนุกกับการซื้อสินค้า gaming gear ต่างๆ จากเราผู้ออกบูธนะครับ แต่จะมีการนำเอาความคิดสร้างสรรค์ของเราเนี่ยไปต่อยอดกับนักลงทุนรายใหญ่ระดับโลกนะครับ รวมไปถึงค่ายเกมชั้นนำที่จะมาแลกเปลี่ยนนามบัตรนะมาทำความรู้จักกันนะเพื่อให้ทุกๆคนเนี่ยได้ต่อยอดโลกของ Creative Economy นะไปสู่โลกโดยเกิดขึ้นในประเทศไทยครับ